สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักจังฟังพอดแคสต์กับแรทตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหัวใจ แต่เป็นมุมที่หลายคนอาจไม่ค่อยกล้ายอมรับค่ะ ทำไม ทำไม เราถึงเผลอไปชอบคนใจร้าย คนที่ทำให้เราน้ำตาซึมอยู่บ่อยๆ ทั้งที่เรารู้ตัวแท้ๆถ้าฟังแล้วรู้สึกจี้ใจ อย่าเพิ่งปิด podcast นะคะ เพราะแรทตี้จะพาไปเข้าใจจิตใจตัวเองกันค่ะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่คุณแปลกค่ะ ที่เผลอชอบคนใจร้าย เพราะสมองและจิตใจเรามันมีเหตุผลลึกๆ ที่บางทีเราไม่รู้ตัว หนึ่ง เราอาจโตมากับความรู้สึกว่าความรักเท่ากับการต้องอดทน หรือพยายามให้เขารักตอบ ถ้าในวัยเด็กเราเคยเฝ้ารอความสนใจจากพ่อแม่หรือคนใกล้ตัว เราอาจเคยชินกับโมเดลความรักแบบนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะ สอง ความใจร้ายบางครั้งทำให้เขาดูท้าทาย ดูน่าสนใจ สมองเราชอบอะไรที่คาดเดาไม่ได้ เพราะมันกระตุ้นโดปามีนเหมือนเล่นเกมที่ยากนิดนึงแล้วเรายิ่งอยากเอาชนะ คนใจร้ายเลยดูมีเสน่ห์แบบแปลกๆค่ะ สาม เราอยากพิสูจน์ตัวเอง บางครั้งเราอยากเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่เปลี่ยนเขาได้ แต่ถ้าเขายอมใจดีกับเรา มันจะรู้สึกเหมือนเราได้รางวัลใหญ่ แล้วทำยังไงดี สิ่งสำคัญที่สุดคือ ถามใจตัวเองว่า ที่เราชอบเขา เพราะเขาทำให้เรามีความสุข หรือแค่เพราะมันตื่นเต้น ลองสังเกตตัวเองเวลารู้สึกเจ็บ แล้วถามว่า ถ้าคนที่เรารักจริงๆ มาเจอเราในสภาพนี้ เขาจะอยากให้เราทนไหม และจำไว้นะคะว่า ความรักไม่ควรต้องแลกกับความเจ็บปวดซ้ำๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ เผลอชอบคนใจร้ายแล้วสุดท้ายต้องเจ็บ ลองมาเล่าให้แรทตี้และเพื่อนฟังได้นะคะ หรือถ้าตอนนี้ผ่านพ้นแล้วลองแชร์วิธีที่คุณก้าวออกจากวงจรนี้ค่ะ ถ้าชอบแนวนี้ฝากกดติดตามรักจังฟังพอดแคสต์ไว้ด้วยนะคะ ตอนหน้าแรทตี้จะพาไปคุยเรื่องความรัก ความใจหรือความคิดแบบไหนอีก อย่าลืมรอฟังนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย